เมืองคุราชิกิตั้งอยู่ในจังหวัดโอกายามะเอกลักษณ์ด้วยบรรยากาศของเมืองเก่า ที่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีที่นี่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และศิลปะที่น่าสนใจถ้าต้องการสัมผัสความดั้งเดิมของญี่ปุ่น ที่นี่เป็นอีกทางเลือก สถานที่ท่องเที่ยวในคุราชิกิ เริ่มด้วยชุมชนเก่าแก่ที่บีคังเป็นที่เต็มไปด้วยบ้านเรือนสไตล์ญี่ปุ่น ก่อนมีโกดังสินค้าและคลองที่สวยงามสามารถเดินเล่นหรือเช่าเรือล่องไปตามคลองกับบรรยากาศเมืองเก่า ชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะโอฮาระที่จัดแสดงผลงานศิลปะระดับโลกทั้งในและต่างประเทศ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านคุราชิกิที่จัดแสดงผลงานศิลปะและหัตถกรรมพื้นบ้าน จากทั่วญี่ปุ่น สวนอนโดเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นที่มีบรรยากาศสงบ และงดงามชมดอกไม้ และต้นไม้ที่ถูกจัดแต่งอย่างประณีตสวนนี้มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์ของตน และเดินซื้อของที่คุราชิกิไอวิสแควร์หรือถนนคนเดิน ซึ่งที่นี่มีทั้งโรงแรมร้านอาหารร้านค้าสามารถซื้อของฝากหรือหาที่พักได้รวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดสำหรับกิจกรรมและเทศกาลที่คุราชิกิมีเทศกาลที่หลากหลายเช่น เทศกาลล่องเรือชมดอกซากุระ เมืองคุราชิกิเป็นจุดหมายที่น่าสนใจ มีกิจกรรมและสถานที่ที่เที่ยวอีกมากที่นี่ให้ลองมากันสักครั้ง